สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ วันนี้เราจะมาทำการถอนกับเว็บ TTlike8 ซึ่งเป็นเว็บกดไลค์ IG ครั้งนี้นะครับจะเป็นการถอนครั้งที่ 5 ตามสัญญานะครับ คือผมจะมาทำเป็นสถิติให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าการถอนเงินในแต่ละครั้ง นับจากวันแรกที่เราลงทุนไปจนถึงณปัจจุบันนี้มันใช้เวลาแตกต่างกันอย่างไร เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับ ทิศทางหรือว่าแนวโน้มของเว็บนี้ มันจะมีทิศทางไปทางไหน สมมุติว่าถ้ามันจ่ายช้ากว่าปกติ นั่นแสดงว่าการที่เว็บไซต์นี้จะปิดตัวหรือว่าบินเนี่ยก็จะมาในระยะเวลาที่เร็วๆนี้ ยังสามารถที่จะทำฟรีได้นะ แล้วก็ถอนได้เดือนละครั้งสำหรับสายฟรีนะครับ ก็คือ ขั้นต่ำ110 บาท ถ้าหากเป็นสายลงทุนนะครับ อ่านคำเตือนในลำดับถัดไปนี้ก่อนนะ ยอดที่จะถอนนะครับ ก็มีอยู่ตรงนี้นะ 457 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รายงานของฉันนะครับ ก็มาดูที่บันทึกการถอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรายการถอนที่ผ่านๆมานะครับ 2 ครั้งแรกนี่ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะ แล้วก็ 2 ครั้งหลังนี้นะครับ ก็มีค่าธรรมเนียม 15% นะครับ ก็ยอดก็ตามนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คือผมทำเป็นแบบเปรียบเทียบให้เพื่อนๆ ดูนะฮะว่ามันจะดูง่ายกว่าอย่างนี้เนาะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ครั้งนะครับ ครั้งแรกนะครับ ถอนไปครั้งแรกเนาะ ก็คือใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ ถอนเมื่อวันที่ 17 เนาะ ตุลานะครับ คือผมเล่นเมื่อวันที่ 15 นะ วันนี้วันที่ 25 นะครับ ก็ผ่านไปแล้ว 10 วันเนาะ แล้วก็ถัดนั้นมาอีก 2 วันนะครับ ก็ถอนไปอีก 385 บาทนะครับ ก็ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 31 นาทีนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นไปอีก 1 วันนะ วันที่ 20 ตุลานะครับ ก็ถอนอีก 295 บาท 45 สตางค์ นะฮะ อันนี้คือยอดถอนจริงนะครับ 311 บาทเนาะ ถูกหักไป 5% นะครับ ก็เข้ามาเท่านี้เนาะ แล้วก็ใช้เวลาไป 3 นาทีนะครับ ล่าสุดนะครับ ครั้งที่ 4 นะ ถอนไปเมื่อวันที่ 22 นะครับ ก็ผ่านมาอีก 2 วันเนาะ ถอนไปที่ 600 บาทนะครับ โดนหัก 5% นะ ก็คือจะได้เงินอยู่ที่ 570 บาท ใช้เวลาไป 42 นาทีนะครับ จากที่เราเล่นไปนะครับ ประมาณ 10 วันแล้วเนาะ สมัครครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่ 15 นะครับ เล่นไปเนาะ เดี๋ยวดูรายงานของทีมนะครับ อันนี้คือวันที่ 25 นะครับ 25 นะ เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ไปเป็นวันที่ 15 แล้วกันนะครับ เราก็กดค้นหาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ยอดทีมถอนไปแล้วนะก็คือ 14,526 บาท อันนี้คือถอนไปแล้วนะแต่ว่ายอดที่ถูกเติมมานะครับอยู่ที่ประมาณ 22,000 เนาะ แต่ส่วนมากนะครับยอดที่ถอนไปเนี่ย จะเป็นยอดที่ทำฟรีค่อนข้างจะเยอะนะ อย่างเช่นท่านนี้นะครับก็ยังไม่ถอนนะครับ มีหลายท่านนะครับที่ยังไม่ถอนนะ ก็อาจจะกะไว้ช่วงไปปลายเดือนนะอย่างเงี้ย192 บาทนะครับยังไม่ถอนนะครับ168 บาทนะ192เยอะเลยนะฮะเยอะเลยนะครับที่ยังไม่ถอนนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ136อันนี้คือสมาชิกที่ไม่ได้ลงทุนนะ เขารอถอนนะแต่บางท่านก็ถอนไปแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้คือสายฟรีนะแต่ถ้าเป็นสายลงทุนนะครับเขาก็จะมีเขียนอยู่ข้างล่าง อย่างนี้นะว่าเป็นสมาชิกโกอะไรอย่างนี้นะโกนี้นะครับนี่เขาก็เขียนบอกอยู่ ก็จะมีหลายกลุ่มนะอันนี้คือติดตัวมีทั้งหมด175นะฮะอันนี้ชั้นหลาน ก็มีอยู่85นะครับ ชั้นหลานนะครับก็ยังไม่ถอนก็มีนะ ทีมผมนะครับ ส่วนมากจะสายฟรีนะ ลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะน้อย ลงทุนมีอยู่ประมาณ12 ท่านนะฮะก็คือ12ท่านเนาะประมาณนี้เนาะที่ลงทุนไปค่อนข้างจะน้อยแต่ซึ่ง ที่สมัครอยู่ในทีมนะครับมีทั้งหมด296คนนะ อันนี้ก็เป็นชั้นเหลนเนาะมีอยู่36นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ยอดที่ค้างจ่ายที่ทีมยังไม่ได้ถอนครับมีอยู่10,000 กว่าบาทเนาะ ซึ่งถ้าหากดูแล้วนะครับทีมก็คือน่าจะกำไรเนาะ เพราะว่าดูเราถอนไปประมาณ 14,000 นะครับ ยอดที่ปากไปก็เหลืออยู่ประมาณสัก 8,000 นะ น่าจะกำไรนะฮะเพราะว่าเราเล่นมาแล้วประมาณ10 วันนะครับ สำหรับคนที่เติมนะครับ ก็ใช้เวลา20 วันคืนทุนฉะนั้นเหลืออีก10 วันนะสำหรับคนที่เติม โอเคเดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาที่รายงานของทีมนะครับ ไม่ใช่นะ มาที่ รายงานของฉันนะครับ บันทึกการถอน แล้วก็มาที่ถอน เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ยอดเศษไปเนาะไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ อ๋อได้นะครับ457 บาทนะครับ ถอนไปเมื่อเวลา 12:52 น.นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าจะใช้เวลาในการ ถอนเงินเนี่ยเข้าเนี่ยนานไหม เดี๋ยวผมจะ พักก่อน แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เงินก็ได้เข้ามาสู่บัญชีของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รายงานของฉันนะ ก็มาที่บันทึกการถอนนะครับ ผมถอนไป 457 บาทนะ สถานะตรงนี้นะครับ ขึ้นมาว่าประมวลผลอยู่นะ ก็ยังไม่มีการอัปเดตคำว่าผ่านตรงนี้นะครับ เขาถูกหักค่าธรรมเนียมไปนะครับ 22 บาท 85 สตางค์นะ ยอดเงินที่จะได้ก็คือ 434 บาท 15 สตางค์นะครับ เวลาที่ถอนไปก็คือวันนี้เป็นวันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 ตุลาเนาะ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ถอนไปที่เวลา 12:52 นาทีนะครับ ขาดอีก 8 นาทีบ่ายโมงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ บัญชีธนาคารนะว่าเงินมันได้เข้ามาจริงๆหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆจำยอดนี้ไว้นะครับ 434 บาท 15 สตางค์นะ เดี๋ยวเราไปที่แอปธนาคารนะ ยอดเงินก็ตรงกันนะครับ 434 บาท 15 สตางค์เนาะ เงินเข้ามาคือวันที่ 25 ตุลานะครับ เวลาคือ 13:12 นาทีนั่นเองนะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 20 นาทีนะฮะ ก็ยังเร็วอยู่นะครับ ถือว่ายังจ่ายเร็ว ผมทำมา 10 วันแล้วนะ ก็ยังจ่ายอย่างเงี้ยเป็นปกตินะ อันนี้ก็คือการถอนครั้งที่ 5 แล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะเข้ามาลงทุนนะครับ ก็ ยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะ เพราะว่ามันคืนทุน 20 วันนะ เพื่อนๆมาลงวันนี้ก็นับอีก 20 วัน ก็จะคืนทุน แต่ว่าต้องศึกษาข้อมูล ในการลงทุนในส่วนของตรงนี้ให้ดีๆก่อนนะครับ ว่าถ้าหากเรามาตัดสินใจในการลงทุนตรงนี้ มันจะยังไงนะ สมมติว่าถ้าเว็บมันปิดตัวก่อนอย่างเงี้ย เรายอมรับ การสูญเสียได้ไหมนะ แต่ว่าถ้า เว็บมันเปิดไปยาวๆนานๆอย่างเงี้ย ภายใน 20 วันนะครับ เราก็จะคืนทุนวันที่ 21 ก็จะได้กำไรนะครับ ก็ พิจารณาก่อนการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ